จำตัวนี้ละวาซาบินี่ของแพงถ้าได้ไหม เออแซ่บ กินมาเลยคำหนึ่งเลย
โอ้ยทำ อืมอืมอืม
เป็นไงอาการเป็นไง เป็นยังไง ไปยิงสวัสดีครับพี่น้องครับช่องนครวงศาสีครับดำเนินรายการโดยบ่าวขอนครวงศาสีครับ ช่วงลำเรื่องต่อก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้นั่งชมนกชมดาว บ่มีหลังคามุ้งมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้เรียนอยู่ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ บ้านอีหยังบุผมจำบ่ได้จำได้แต่ว่า จังหวัดกาฬสินธุ์ อัน ข้าเจ้าซื้ออาหารญี่ปุ่นมาฝาก วาซาบิบ่คือวาซาโดะอีหยังนี่ล่ะ กินเบิ่งเทื่อนึงแล้วบ่เคยกินจักเทื่อดอกพี่น้องเอาบีบอันน้ำยาเขียวๆมันเข้าไปแล้วอัน มันละขึ้นสมอง สิไปรอไม่ยังงากินบ่ก่อนนะ สิเป็นแนวใด ชีวิตหมอลำครับพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ มีงานแล้วเฮ็ดกับเขาวพี่น้อง หอมห้วยห้วยมา หอมฮอดไปขึ้นเทิงห้านผู้ใดก็จม หอมคักว่าซั่นแต่ว่าเฮ็ดอีหยังปะนะ โอ้
ห่วยต้มกับ
แม่ เจ้า
บ่ข้าวให้กินเด้เพราะว่ามันบ่เป็นเนี่ย
ไปลากก็ดึกไปลากก็ดึกครับ
บ่เป็นเหมือนเวลากิน
ทอดปลาพี่น้อง ทอดปลามื้อนี้ บ่ได้เชิงมาทอดปลาดอกอัน ผัดบักเขียบ่
เออสิพัดบักเขือ
เมียเขามีแนวมาฝากเจ้า
อีหยัง
อาหารญี่ปุ่นเจ้าเคยกินบ่ สิให้กินคนละคำของแพงเด้นี่เจ้าหูเจ้าบ่นี่
แพงบ่แพงก็บ่กินดอกบ่เคยกินของญี่ปุ่น
เอาสิเฮ็ดให้กินนี่ สิเฮ็ดให้พ่อใหญ่เสิร์ชคำหนึ่งพ่อใหญ่หลอกคำหนึ่งก็กินแล้วคำหนึ่งก็เลยคิดพ่อเจ้าก็เลยสิมาให้เจ้ากินนำ สนอก เดี๋ยวข่อยสิบีบใส่อันนี้ให้ อาหารแซ่บพี่น้อง เอา บ่แม่นของหวานดอกแม่กินได้เบิดนั่นล่ะ
ทางหวานมาบ้านก็ขายหันเดี๋ยวไปเอาปลาเขามาอีกจักถุงก็จะได้คุณแล้วก็จะเปิดไฟให้เจ้าสิให้ เพราะว่าเปิดไฟ
อย่าบอกเราเด้อเราบ่เคยกินเราบ่เคยกินวาซาบิ เราบ่เคยกินวาซาบิ รอให้เรากินวาซาบิก่อน ของแซ่บ ใช่แล้วมีงาไปใช่แล้ว ทอดปลาพี่น้อง เออมาโอ้ย เอาปลาลงมาอีกบ่
มาตัวเป็นเน่าเบิดดอก
ทอดปลาเอ้ากินของหวานนี่
มันบ่หวานดอกนี่
บ่หวานดอก อันนี้กินอันตัวนี้เด้อนี่ตัวนี้ จำตัวนี้ละวาซาบินี่ของแพงถ้าได้ไหม เออแซ่บ กินมาเลยคำหนึ่งเลย
โอ้ยเป็นทำ อืมอืมอืม
เป็นไงอาการเป็นไง เอ้าใครที่เพชรยอง
บ่แซ่บ
ว่าเตรียมจะได อาหารญี่ปุ่นนี่ขึ้นสมองบ่
ใส่กระเทียมพร้อม
โอ้พากันมาใส่เนาะสองพระเอกนี่เนาะ
ไปหาได้
คือกังจังกังจังมาเลยเนาะ
เสบียงครับเสบียงค้รับผม
โอ วัน
วันนั้นเพิ่นอยากจอยไอ้ม่วนหุ่นดีบ่
พักกันอยากจอย วาซาบิแม่มันกรีดขึ้นสมอง เดี๋ยวไปรอพระยีเสิร์ชกินนี่ก่อน ให้พระยีเสิร์ชลงมาก่อน อี ไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ครับพาพี่น้องมาเบิ่งเล็กๆน้อยๆครับ เล็กๆน้อยๆครับบรรยากาศหลังเวที วังนึงนั่น <laughs> เอาอาหารให้ไม่ง่ายๆกินอาหารญี่ปุ่น แล้วหัวก็จะได้กินอาหารญี่ปุ่น
ว่าอย่าลืมนะอย่าลืมนี่ สิ่งหมาก็กินได้กินได้สิ่งงัวนี่
มื้อนี้เล่นอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง เป็นไงวะ
ก็ได้ยังมากินก่อน
ฮะ
ยังมากิน
เดี๋ยวสิเอาให้กินอยู่บ่
มาถามตัวเลย
ไปหมองนั่งเลยเดี๋ยวสิเอาให้กิน เสียพ่อยี่เสิร์ชกินอาหารญี่ปุ่นพี่น้อง เดี๋ยวสิไปหาหมองนั่งเล่า เบิดสากแล้วบ่นี่
ตัวถามว่า
บ่ โอ้โอ้ ก็เลยสิแตกก็เลยสิมุนเบิด
ตีนี่ก็แตก
เพิ่นว่าเลิกเท่าใดนี่
บ่ท่านได้บ่ท่านได้ข่าว
เพราะงี้เราคือตามหาเวลาว่างั้น
ตำรวจบอกว่า
บ่ ใกล้เวลาแล้วบ่ท่าน เอาหาหมองนี้มากินเบิดนี่เสียดายของ อุตส่าห์แต่งไว้ให้เรา เคยกินบ่ เอาไฟออกไฟออกมันเหลี่ยมข้าโคตรเออ
หาไม่เอาไปเสียบอยู่เนี่ย
ฮะ
ก็ทีมกันน่ะ
โอ้ยบ่อึดนี่อยู่ใต้นี่
ไม่เสียบมา
เออ พูดอ่ะ นี่กินตอนนี้แล้วจะบีบน้ำยาให้ ของแพงแต่ดิ เป็นยังไง ไปกินงาห้องหู อาหารญี่ปุ่นก็เรียกวาซาบิ น้ำยามันนี่น้ำยามันนี่
โอ้
ดีดีเอาอีกวะ อะ
มันต้องใจกันได้
โอ้ยบ่ใส่บ่ได้บ่ครบสูตรมันนี่
มันหินน่ะ
เอา
ประกาศบ้านเขาเนี่ย ประกาศหินบ้านเขาตรง
บ่ หลายตอนนี้เขาให้มาบอกหลายนี่นี่
ไอ้ต้องมาเสียบเนี่ย
มันสิใส่ซอสซอสก็มีนี่ โอ้พ่อใหญ่นี่กินได้อีหลีนะ เจ้าเคยกินอยืนบ่นี่
วาซาบิ
นั่นละ
ก็กินได้เยอะก็เกลือ
โอ้ยเจ้าคือกินได้มา คอยถอยได้ครับคอยห้องจากเลยไหม
เดี๋ยว
เออเอา มืดเด้ กินได้ไร อาการไม่แน่อาการ
น้ำตาแตกอ่ะ
โอ้ยเอาบดนี่อันนึงนี่ กินบ่ได้ดอกข่อย ขึ้นสมองดีดีเด้ เออ
ออกดัง
อิวโอ้มันยี่เสิร์ชกินได้อีเลีย อีบ่
ไม่อยากได้อะไรหรอก
อ่ะ บ่อีบ่
บางอันเอาไว้ละ
ใส่ซอสใส่ซอส อันผู้ว่างหันน่ะเขาซื้อมาให้แล้วว่ามัน
เพื่อ
อาหารญี่ปุ่นมัน
พวก
ข่อยฮู้จักเลยว่าวาซาบินี่ข่อยถอยจากโลด
ผู้ใดนะผู้มัน
FC ช่อง YouTube FC ช่อง YouTube มา ครับเอาวาซาบิมาให้พ่อยี่เสิร์ชกินพี่น้อง บางนึงไปแย่งงานแล้วแย่งงานห้องโห่โลด อิ๊ว กลับด้วยเล็กน้อยๆนะครับก็เลยพาพี่พ่อน้องมาเก็บ ภาพบรรยากาศ
อากาศ วันนี้ไม่ได้กินต้ม
เมื่อวานไม่ได้กินต้มมื้อนี้มีแต่
ชั่วมือดิช่วงที่กินต้มวันนี้ใช่
มื้อนี้บรรยากาศดีพื้นที่ดีมื้อนี้ พื้นที่ดีแน่นอน
ก็มาสบีน้ำ ก่อน
อันนี้ซอสกินได้ซอสนะ
ต้นไหนวะ
มันแซ่บสัตว์บอกคือจะได้ วาซาบิเอาว่าวาซาบิใส่อีกนี่
ว่า
<laughs> โอ้ยยอมเลยเก็บไว้เก็บไว้เอาไว้พ่อใหญ่หลอดนะ อี ไม่ยัง
ยัง
เฮ้ยค่ะ ได้เลยนี่
แดงว่ะ
เย่ โอ้พ่อใหญ่เสิร์ชกินได้อีเลีย
เป็นคนหน้าตาคนญี่ปุ่นเลย
โอ้
เป็นคนทางปุ่นเหรอ
แซ่บบ่ โอ้ยเงินพ่อใหญ่เสิร์ชกินได้อีเลีย
คนญี่ปุ่นเลย
บ่ยิ้มดิ
เสียดายเพิ่นเนาะแห
โอ้ ว่าเสียมาแกล้งคักๆได้บ่ได้แกล้งซ้ำเลย
แซ่บ
มีโอ้ยแซ่บอีกวันนี้มี
เป็นข้าดอะสิ
โอ้ยมาเงินแท้นี่ มื้อนี้เฮาเล่นอยู่ไสเกาะ
อยู่อำเภอเมือง
อำเภอหยัง
อำเภอเมืองขึ้นอำเภอเมือง
อำเภอเมือง
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ โอ้
ไปบ้าน
ผมเล็กๆน้อยๆนะครับ นิดหน่อยนะครับยังเก็บบรรยากาศนะครับ ว่าเสี่ยวมาแกล้งเล่าเราผัดกินได้อีหลี เอาผมขออนุญาตขึ้นหันก็เด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดคลิปเว้านัวหัวม่วนกันหยอกกันเล่นแก้เซ็งไปสั่นละ นะครับอาสำหรับผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ